คุณผู้ชมคะในช่วงสรรหามาเล่านะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปหาของหวานๆอร่อยๆรับประทานกันที่ไม่ใช่พิธีกร2คนนะคะ
ค่ะ
จะเป็นเค้กคุณผู้ชม เค้กจากร้านนี้นะคะ Double J Bakery เค้กพิเศษเพื่อคนพิเศษ จะพิเศษขนาดไหนเราจะไปพูดคุยกับคุณจุ๊บแจงนะคะ คุณสุพัตตาสุตนวัฒน์นะคะ เจ้าของ Double J Bakery นั่นเอง สวัสดีค่ะคุณจุ๊บแจ
สวัสดีคุณจุ๊บแจงค่ะ
ง
ไม่แปลกใจว่าทำไมเบเกอรี่ของคุณจุ๊บแจงหน้าตาออกมาสวยงามขนาดนี้
อือหือ เพราะเจ้าของสวย
ดูคนทำด้วย ดูแม่ค้าด้วย
สวยจากแม่ค้านี่แหละ
ค่ะ
ถามก่อนเลยนะคะว่า Double J Bakery นี่มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงลูก
อืม
อืมก็คือจริงๆตอนแรก ทำงานประจำค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ด้วยโรคประจำตัวมีอาการป่วยก็เลยต้องลาออกจากงานมารักษาตัวค่ะแล้วก็
อืม อือฮึ อือฮึ
ช่วงที่แบบว่างๆรักษาตัวค่ะเราก็เลยหาอะไรทำ
อา อา
แล้วระหว่างนั้นเรารู้สึกว่าที่เราทำอ่ะ มันรู้สึกชอบ
อา
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเรา ขายดีกว่าเราลองทำดูปรับสูตรไปเรื่อยๆจนขายได้อะไรแบบเนี้ย
อืม แสดงว่าระหว่างที่ทำเนี่ยเราได้มีการให้คนอื่นได้ลองชิม
ชิม
ใช่ใช่ค่ะ
พอชิมแล้วรู้สึกว่าไปต่อได้ดีแน่นอน อร่อยแน่นอน
ใช่ ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนๆพี่ๆก่อน
ค่ะ
อาแสดงว่าเป็นคนที่ทำเค้กทำเบเกอรีเป็นอยู่แล้ว
<laughs>
รักในการทำอ๋อ
ไม่เลยค่ะ
นี่คือเริ่มใหม่เลย
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วทำออกมาคืออร่อยเลยอื้อฮือพรสวรรค์คุณศิวพร
คุณจุ๊บแจงใช้ระยะเวลานานไหมคะสำหรับการปรับสูตรต่างๆก่อนที่ทำแรกตอนแรกทำเพื่อ
อือฮึ อือฮึ
ให้ค่าเวลาไปก่อนแล้วตอนสุดท้ายได้มาสามารถที่จะจำหน่ายได้
อะฮะ
ประมาณ1 ปีได้ค่ะ
1 ปี
โอ้1 ปี
เรียนจาก YouTube ล้วนๆเลย
อื ม
อ๋อนะคะแล้ว
คุณครู YouTube ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่นะคะ ถ้าถามว่าเค้กชิ้นไหนเป็น signature ของร้านเรา
signature จะเป็นตัวนี้เลยค่ะเป็นเค้กแยมส้มโบราณแล้วก็เค้กมินิมะพร้าวลาวาค่ะ
ว้า ว
อ๋อ
อา ถามก่อนว่ามันแตกต่างจากที่อื่นยังไงคุณผู้ชม
ค่ะ
ดิฉันอยู่กับคุณศิวพรในห้องส่ง คือกลิ่นความเนยอะเนยสดอะคือเนยดีอะความแบบความหอมครุกรุ่นคือเต็มสตูของเราเลย
หอมมาก ค่ะ
เดี๋ยวให้เล่าคุณผู้ชมฟังก่อนว่า signature ของเรามันแตกต่างจากที่อื่นยังไง
ตัวนี้ถ้าเป็นเค้กโบราณ
อ่ะนี่เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่
อือฮึ
<laughs> ได้
เห็น
ค่ะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชม
ระวังนะลูกนี่
ตัวนี้ตัวเค้กโบราณของเรา
ค่ะ
คือเคยทานแบบในเค้กสมัยก่อนไหมคะที่แบบ
อาใช่ตอนเป็นเด็กอ
อ่า <laughs> มัน
ชอบ
า
ก็จะมีความแบบ
มากค่ะ
อืม
ตอนนั้นเราคิดว่าเขาอร่อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
แต่พอเนี้ยเราทำเองอ่ะ เรารู้สึกว่า มันนุ่มมันนิ่มกว่าละลายในปากอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ เราใช้แป้งดีใช้ไข่ดีใช้เนยดี
ใช่ วัตถุดิบค่อนข้างดีเลยอะค่ะอันนี้คือทุกอย่างเราทำเพื่อลูกค้าจริงๆ
อืม อา
ส่วนตัวครีมนี้ก็จะเป็นครีมเนยสดที่ไม่ได้มีไขมันทาน
ถ้าไขมัน
ค่ะ
ทานได้ไม่อันตราย
ทาน เวลาทานคุณผู้ชมมันจะติดเพดานบน
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้คือไขมันดี
มันจะติด
ติดเพดานบนติดเหงื
มันจะติดอยู่
<laughs>
อกติดเหงือก <laughs> แต่อันนี้
ในปากเราค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีแน่นอน
ใช่ค่ะ
คือความพิเศษของเขาคือเริ่มต้นตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบที่ดี
ใช
อืม
ที่สุดสำหรับผู้
่ค่ะ
ค่ะ
บริโภค แล้วตรงนี้ล่ะคะคือหน้าตารับประทาน
ค่ะมีอะไรอีกคะ
produce ดิฉันบอกว่าเจ๊เมนูนี้คืออร่อยที่สุดอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
ตัวนี้เป็นมินิมะพร้าวลาวาตัวนี้คือตั้งชื่อเองน้องเป็นชิฟฟ่อนเค้ก
ค่ะ
อา
ค่ะที่มีไส้เป็นครีมมะพร้าวด้านใน
ชิฟฟ่อนเค้ก
คุณศิวพรอย่ากลืนน้ำลายค่ะ
คือมองใน insert ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะขณะนี้เองแล้วแบบ
ต้องแบบ
อ่ะนิดหนึ่งได้ไหม
ดูนิดนึงได้ได้ได้เลย
อะ
ให้ดูความเป็นลาวา
ค่ะ
คุณ
ลา
ค่ะ
ศิวพรลอง
ใจ
ลองเลยค่ะ
สิ
คุณผู้ชมคะตั้งใจดูนะคะ
<laughs> คุณอย่ากลืนน้ำลายดิฉัน
<laughs> จะมีไส้ด้านใน
ดิฉันจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านในการที่จะเปิดให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงพร้อมนะคะ
ให้คุณ อา
1 2
1 2ว้าว
นี่มะพร้าวต่างๆที่อยู่ข้างในคุณผู้ชม
คุณดู
จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมคัดพิเศษค่ะ
อื้อฮื
หอมมากจริง
<laughs>
อ
แค่แบบเปิดมาก็
ชิมหน่อยไหมเล่า
อ่ะสักนิดหนึ่ง
<laughs> ทำหน้าเหมือนแบบสักนิดหนึ่งแต่คุณดิฉันรู้ว่าคุณอยากชิม
สักนิดหนึ่งแล้วกันค่ะ คุณผู้ชมหอมมากหอมมากค่ะ
อะดมกลิ่นเป็นยังไง อาแล้วดูนุ่มไหม
อืมอืม
<laughs> คืออร่อยแน่นอนน่ะ
ดีมากค่ะ
สมแล้วที่เป็นเมนู signature ของที่นี่ และเดือนนี้คุณศิวพรน้องจุ๊บแจง
เดือนแห่งความรัก
เป็นยังไงเตรียมรับลูกค้าอะไรยังไงบ้าง
ยังไงคะ
อืมเดือนนี้ก็รับออเดอร์ได้เต็มพิกัดเลยค่ะ <laughs> ใช
ได้เต็มพิกัดแล้วคุณจุ๊บแจง่ มีอะไรจะมานำเสนอสำหรับเทศกาลเดือนแห่งความรักนี้ทาง
อือฮึ
ตัวนี้เลยค่ะตัวนี้เลยค่ะ
ร้านมีอะไรเป็นพิเศษบ้าง
ตัวนี้จะเป็นเค้กช่อดอกไม้ค่ะ
คือสวยมาก
อลังการมากคุณจุ๊บแจงจะช่วยคุณจุ๊บแจงยังไงดี
สวยตั้งแต่ packaging
โดยปกติแล้วถ้าเป็นดอกไม้ทั่วไปก็คือ
ดู นี่ค่ะ
เราได้มาเราก็ทิ้งไปถูกไหมคะมันแต่
ใช่แต่อันนี้คือกิน
ค่ะ
อันนี้คือมันสามารถทานได้ค่ะเนี่ยค่ะ
ได้ อา
นี่โอ้โอ้โอ้คุณจุ๊บแจงคะคุณจุ๊บแจง
คุณดูการไล่สีของดอกไม้เหมือนดอกกุหลาบจริงๆ
ค่ะ
คือเขาใส่ใจตั้งแต่สีสัน packaging อันนี้คือเป็นเค้กเนยสดหรือว่าเป็นเค้กอะไรคะ
ใช่ค่ะ เป็นเค้กครีมสดค่ะครีมสดก็คือทานแล้วไม่เลี่ยน
อ๋อ
ไม่เลี่ยนแน่นอน
<laughs> ใช่
คือเหมาะกับการที่จะเป็นของขวัญให้กับคนพิเศษนี่เขาบอกไง
ใช
อืม
่
เค้กพิเศษเพื่อคนพิเศษในเทศกาลพิเศษนี้
คุณซื้อให้ดิฉันเลยดีกว่า
เราพิเศษกันอยู่สองคนนอกเหนือจากดอกไม้สวยๆอันนี้รูปหัวใจ
ใช่ค่ะ
สื่อรักอันนี้ล่ะคะเป็นเค้กอะไรยังไง
ก็เป็นเค้กครีมสดนมสดเหมือนกันค่ะจริงๆที่ร้านมีหลายรสชาติค่ะสามารถ
ค่ะ
ค่ะ
เลือกได้เลยว่าด้านในอยาก
อือฮึ
อ่า
ได้เป็นอะไรอะไรแบบนี้ตกแต่งแบบไหน
ค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูหน้าหน่อยลูก
ได้หมดเลย
โอ้โ
อ๋อ Oh my god Oh my god
ก็ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะน้องแข็งแรง
ฮ
น้องแข็งแรง
อยู่
สีชมพูนี่คือเป็นสีเกรดดีที่ใช้สำหรับการทำเบเกอร
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ที่ร้านี่จะใช้เป็นสีเจลค่ะ
อืม
ก็คือจะไม่อันตรายแล้วก็สีจะไม่ค่อยตกค้าง
อืม ค่ะ
อ่า
แล้วก็รสชาติเค้กสมัยนี้คนเนี่ยรักสุขภาพเยอะขึ้น เขาก็ไม่ชอบอะไรที่แบบหวานโดดจนเกินไป
ใช่
ค่ะ
ร้านเรามีการปรับปรุงสูตรให้เหมาะสำหรับผู้บริโภคในยุคนี้ยังไงบ้าง
ใช่ เออก็ ใช้ วัตถุดิบค่อนข้างดีค่ะแล้วก็
อือฮึ
ค่ะ
ส่วนตัวน้ำตาลก็จะเป็นน้ำตาลที่ คัดแล้วค่ะคัดใช่ใช่
ไอซิ่งดีๆเลย
ทุกอย่างคือว่าคุณจุ๊บแจงคัดมาเรียบร้อยแล้วยังไม่หมดค่ะ
ค่ะ ทุกอย่างคัดแล้ว ตัวนี้ก็
อาตัวนี้ก็คัดเหมือนกันคุณศิวพร
หน้าแน่นๆแบบนี้
คืออะไรคะที่แน่นกว่าคุณก็เค้กนี่แหละวันเนี้ย
ฝอยทองแล้ววันนี้เราใส่ธีมมาเป็นเด็กหญิงฝอยทองอยู่พอดี
อา ใช่พี่สังขยากับน้องฝอยทองนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ความโดดเด่น
ฝอยทองกับเค้กความไทยกับความแบบความฝรั่งมันมาเจอกันได้ยังไงคะคุณลูกขา
ตัวนี้จริงๆเขาเป็นตัวเดียวกับตัวแยมส้มค่ะแต่ว่าจะเป็นหน้าฝอยทอง
ค่ะ
อืม
แต่ว่าตัวนี้เราจะหลีกเลี่ยงความอ้วนไม่ได้นะคะ
<chuckles> นิด
จัดเต็ม
<laughs>
นึง
คาราเบล
ใช่ค่ะเพราะว่าจัดเต็มให้เลย
ค่ะ
แล้วคุณดูสิว่าฝอยทองเขาไม่ได้ใส่แบบหยอกๆเขาใส่แบบเอาจริงเอาจัง
สูงเชียว นอกเหนือจากสินค้าที่คุณจุ๊บแจงนำมาให้เราได้เห็นในรายการนี้แล้วที่ร้านเรายังมีเมนูอะไรที่อยากจะให้คนเนี่ยไปชิมไปลองเราเห็นจากอินเสิร์ตแล้วยังมีอีกหลากหลายเลย
อืม ใช่
ใช่ค่ะก็จะมีเป็นขนมแห้งต่างๆเป็นพวกคอนเฟลกคุกกี้อะไรแบบเนี้ยค่ะ ตัวนี้คือส่งจากต่างจังหวัดได้ด้วย <laughs> เพราะว่าทางเราไม่ได้มีหน้าร้านเนี่ยค่ะเราจะ
อาใช่ๆๆ
ค่ะ
ทำเค้กส่งเป็นแบบตาม pre-order ส่วนขนมแห้งเราสามารถส่งต่างจังหวัดได้เราจะได้ลูกค้าหลายๆกลุ่มด้วย
เพราะฉะนั้นส่งต่างจังหวัดได้ช่องทางการสั่งซื้อช่องทางการเข้าไปดูผลงานติดตามต่างๆช่องทางไหนคะคุณจุ๊บแจง
อา อือฮึ อือฮึ เชิญค่ะ
เป็นแฟนเพจค่ะ Double J Bakery ค่ะ DOUBLE J แล้วก็ Bakery ค่ะ
ค่ะ Double J Bakery
ค่ะแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเบอร์ 0806496414 ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาเปิดตลอดคุณผู้ชมไม่ว่าจะเทศกาลไหนก็ใช้เค้กและเบเกอ่รี่เนี่ยแทนความรักเพื่อคนพิเศษ
ใช
อืม
ของเราได้ตลอดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
วาเลนไทน์นี้ก็จองกันไปได้นะคะสืบเนื่องต่อไปสงกรานต์อะไรได้
<laughs>
ได้หมดเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเค้กของคุณจุ๊บแจงเนี่ยสามารถที่จะทานได้ในทุกช่วงเทศกาล
หมด อืม
ใช่ใช่ค่ะ
เลย แล้วก็ในช่วงของเดือนแห่งความรักนี้
อือฮึ
สินค้าตัวไหนเค้กตัวไหนได้ผลตอบรับดีที่สุดณ
อือฮึ
ตัวนี้เลยค่ะ <laughs> ใช
ตอนนี้ ดอกไม้บานสะพรั่งนี้ได้ผลตอบรับดีมากตอนนี้ยังไหวไหมคุณจุ๊บแจงถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วอยาก
่
อือฮึ
จะออเดอร์เข้ามาให้กับคนพิเศษของเขา
ได้เลยค่ะ
คุณจุ๊บแจงบอกยอมอดหลับอดนอนได้เพื่อทุกคน
รีบสั่ง ไม่ได้นอนละงานนี้มาออกรายการไปอีกสู้ๆนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ใช่
อยากให้คุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่เนี่ยได้รับประทานของดีนะคะแล้วก็ดิฉันนะคะสัมผัสได้แบบตรงๆตรงนี้เลยว่าเริ่มต้นตั้งแต่ความใส่ใจของคุณจุ๊บแจงก่อนเลย
อืมค่ะ
รักตั้งแต่รักในการทำแล้วก็อยากมอบสิ่งดีๆนะคะให้กับผู้บริโภคเพราะฉะนั้นเราต้องอุดหนุนกันค่ะอืม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าสามารถที่จะออเดอร์มาได้เรื่อยๆนะคะคุณจุ๊บแจงฝากหน่อยละกันเชิญชวนใครที่อยากจะได้ของพิเศษให้คนพิเศษในช่วงเทศกาลพิเศษนี้
อือฮึ
Double J Bakery เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ก็ยังไงก็ อยากให้ลองอะไรที่แปลกๆใหม่ๆดูค่ะแล้วก็ แจงตั้งใจทำจริงๆ
อืม
ตั้งใจจริงๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรารักตรงนี้เราอยากให้ลูกค้าได้ทานสิ่งดีๆได้รับสิ่งดีจากเราค่ะ
ค่ะติดต่อกันไปนะคะคุณผู้ชมค่ะเน้นย้ำแฟนเพจอีกสักรอบเบอร์โทรศัพท์อีกสักรอบค่ะ
ค่ะ
เพจ Double J Bakery ค่ะแล้วก็เบอร์ 0806496414 ค่ะ
ติดต่อกันมาได้เลยนะคะ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นี้เราจะได้มีของขวัญพิเศษเพื่อคนพิเศษของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญขนมแห้งที่อยู่ภายในร้าน Double J Bakery เนี่ยคุณจุ๊บแจงสามารถที่จะส่งได้ทั่วทั้งประเทศ
ใช่แต่ว่าเป็นรอบเปิดเป็นรอบเป็น
ใช่ค่ะ
เป็นรอบเพราะฉะนั้นเข้าไปกดติดตามที่แฟนเพจของคุณจุ๊บแจงไว้ก่อนเขาก็
ออเดอร์
ใช่ค่ะ
จะมีการเปิดรับออเดอร์
อือฮึ
จะได้ไม่ตกรอบนะคะแล้วก็ที่สำคัญของเนี่ยจะได้ส่งถึงก่อน วาเลนไทน์นี้
ใช่แล้วคุณผู้ชมนึกภาพตามนะสมมุติดิฉันเนี่ยสั่งอันนี้กล่องหนึ่งนะคะ1กล่องเนี่ยมี9ชิ้นดิฉันสามารถแบ่งให้เพื่อนได้ถึง9คน
ใช่แล้วค่ะ
อา
คุณจุ๊บแจงนอกเหนือจากของที่มีเป็นรูปแบบเดิมๆที่ร้านแล้ว เห็นบอกว่าช่วงเทศกาลพิเศษนี้สามารถที่จะให้ลูกค้าสามารถออกแบบได้ด้วย
ใช่ค่ะที่ร้านจะเป็นเค้กที่ออกแบบตามใจลูกค้าจริงๆ
โอ๊ย
หมายความว่าจะเป็นรูปอะไรก็ได้
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าเขาจะ brief มาให้มีโจทย์มาให้ค่ะถ้าลูกค้าท่านใดไม่สามารถออกแบบได้เราออกแบบให้ได้
เรามีออกแบบแนะนำแบบนี้เหมาะไหม
โอ้โฮ
ใช
เหมาะกับคนพิเศษขอ่งคุณไหมแต่ถ้าเกิดคุณมีแบบมาอยู่แล้ว
อือฮึ
เราทำให้ได้เลย
คุณจุ๊บแจงปกติพื้นฐานเป็นคนมี
งานศิลป์อา
ฝีมือด้านงานศิลปะไหมหรือยังไงเอ่ย
คุณแม่เป็นคนชอบเย็บปักถักร้อยเราเด็กๆเราก็จะค่อนข้าง
อ๋อได้มาเต็ม
เก่งในเรื่องของศิลปะ
ๆว่าแล้วเพราะว่า
เออ
คือไม่ใช่ทุกคนที่จะมีร้านเบเกอรี่และสามารถที่จะตกแต่งหน้าอะไรก็ได้ตามที่ลูกค้าบีฟมา
ใช่ แล้วคุณดูสิดอกไม้ของเขาอะเหมือนดอกไม้ที่อยู่ในทุ่งแล้วก็โดนสายลมพัดปลิวอะคือมันสวย
ใช่
ค่ะ
เบอร์นั้นเลยจริงๆนะคะอันนี้สั่งเลยค่ะห้ามพลาดนะคะเพราะว่ามันสวยจริงๆแล้วก็อร่อยด้วยไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวแต่อร่อยด้วยค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีแบบเค้กในดวงใจอยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะทักไปนะคะให้คุณจุ๊บแจงในช่วยเนรมิตขึ้นมาได้ในเมื่อเรามีแบบแล้วนะคะแล้วก็ฝากสินค้าอื่นๆด้วยนะคะเพราะว่าเราเองคุยกับคุณจุ๊บแจงเราสัมผัสได้ว่าเขาตั้งใจมากจริง่
อืม ค่ะ อือฮึ ใช นะคะเป็นกำลังใจให้คุณจุ๊บแจงนะคะผู้บริโภคอย่างเราจะได้มี
ค่ะ
ค่ะ
ของดีๆเอาไว้รับประทานกันค่ะ